ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกับดูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่กันด้วย สวัสดีรอบเช้าวันนี้เปิดหัวกันมากับเกม Sugar Rush ภาค 1000นะครับนะ ไม่ได้เล่นนมนานอยู่พอสมควรนะ น่าจะหยุดไปสัก 2-3 วันแล้วมั้งเกมนี้ไม่ได้เข้ามาจะเล่นแต่ก็ไม่ได้เล่นสักทีนะ ช่วงนี้กูป้วนเปี้ยนอยู่กับการ <laughs> ไปลองเกมที่ FC บอกว่าดีดีหมทุกเกมเลย แปะเอ้ยตลาดน้ำเอ้ยมีเกมหนึ่งที่มันพอได้ก็คือไอเกม Wild Bounty รอบนั้นเราได้ตังค์นะแต่ก็จ่ายยากอยู่ไม่ได้จ่ายดีมากอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกนะ โอเคป่ะครับนะกดเข้าเกม Sugar Rush มาแล้วนะตอนแรกว่าจะเข้าเกมก๊อปพอมีคนบอกว่าเมื่อวานพี่กิงบอกไปแล้วว่าเกมก๊อปมีคนบอกว่ามาดีใช่ไหมยังไม่ได้ลองเลย เดี๋ยวว่าจะไปอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะโอเคป่ะครับนะไปเริ่มเลยแล้วกันมาเอามา500พอนะ มันเล่น bet อื่นไม่ได้เลยเนี่ยมันแพงเกิน ถ้าซื้อถือก็ซื้อที500นี่ก็หนักหน่วงอยู่นะ ซุปเปอร์ไปเลยไม่ต้องปั่นแล้วอี ซีนอ มา จะ easy ไหมวันนี้ มาถึงว่าเลย ม่วงได้ไอ้ ยังไงนี่เขีย เอ้ยโอเค มีอะโดย อุ้ยหัวใจได้อ่ะ เหลืองได้ไหมเหลืองได้ไหม โอเคยังดียังได้อยู่ยังไงอะโดยไม่ลงให้ครบไปลูก มา ตัวนี้เกมนี้เพลินสุดแล้วบอกเลย ถ้ามันจ่ายนะ มีม่วงล่วงมาฟลึบโอ้ยได้อยู่ แม่เอ้ยเขียวขวางเหลืองมาแล้วหัวใจดอกนี้สวยเอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ดาวแม่นะนิดเดียวโอเคโอ้ยวันนี้เซนเซมาตั้งแต่วันแรกเลยเว้ย ทำไมวันนี้ลิ้นกูเปรี้ยงเลยนะวันนี้ อุ้ย อุ้ย ผางแล้ว ผางแล้วเอาแล้วลูกพ่อมีอะโตยแม่มึงโอ้โหไม่น่าขวางทางเลยดอกนี้ดูนี่ นี่ตรงนี้ฟ้าฟ้าอยู่นี่ฟ้าฟ้าอยู่นี่มาตรงนี้มึงอย่าไปฝั่งขวาดิเพื่อนครับ เอาเว้ยเฮ้ยเปิดมาแรก สูสีนั่นแหละสวยดอกนี้เอาแล้วมึง โอเค เอาเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย วันนี้ไม้แรกมาเลยป่ะครับไม้นี้ต้องฟรีนะฟรีนะมึงเอ้ย512ตรงนั้น ไอ้ ยังไง มาดิมาดิ มาดิมาดิ อะโดยอะโดยอะโดยโอ้โดยเหลือหมุนหนึ่งแล้วอ่ะ โอ้โหมันครับนี่ตรงนี้512นี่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 512โอ้ยา ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้มีแดงไอ้ยา โอ้ได้ตังค์ก็จริงแต่เสียดายอุตส่าห์มี512 2ตัวนี้ โอเคไหมครับ ไม้แรกเปิดมาได้200ถือว่าโอเคอยู่ มาปั่นสักนิดนึง เผื่อฟุกเข้าฟรีได้จะได้ไม่ต้องซื้อเอง โอ้โหอุ้ย แม่เจ้า แม่ <laughs> เจ้าโอ้โห10หมุนคำนวณอยู่ทีนึง ไอ้ห่า โอ้ไม่ผ่านเลยอุ้ย อุ้ย สองตัวมาบ่อยอยู่นะ ถ้าสองตัวมาบ่อยๆอย่างนี้เราอาจจะได้ลุ้น free spin ด้านในไหมครับ ปึ๊บ โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะได้รู้ไปว่าเราต้องซื้อไหมครับ มา มาเซมาเซ มาแรกขอแจมๆหน่อยไหมครับนั่นแหละสวย อุ้ยอุ้ยโอ้นี่คำนวณดีจัด คำนวณดีจัดไอ้ยาเกือบได้โอเค ถือว่าเปิดดี ไม่ได้ แดงสวย แม่หัวใจเกือบได้นั่นน่ะ โอ้ยนิดเดียว อย่าเว้าอย่าเว้าอย่าเว้าเปิดดีแล้วปั๊บอายาแดงขาดตัวหนึ่ง ไม่ได้ มันเหมือนจะสวยนะไม้นี้แต่มันไม่สวยสัตว์มึงดูว่าวดิ โอเค เยลลี่ม่วงโดนขวางไปแล้วลุ้น lollipop แทนดาวได้lollipop ขวามือ lollipop ขวามือแม่นะ ขาดตัวหนึ่งอยู่ดี โอเคสวยอุ้ย แม่ตามไปนิดนึงอายาอายาอายา อายา เสียดายตรงนี้มันเกือบเชื่อมอยู่นะเนี่ย โอ้ไม่จ่าย แต่เปิดมาดีอ่ะเปิดมาเคลียร์ลายฝั่งนี้ หลายจุดอยู่มา ซื้อไปเลย เอาได้ไม่ได้ ลงมาเร็วลูก ไม่เหลือให้กูลุ้นเลยช่องอ่ะ โอ้ไม่ได้เหรอ เยลลี่ม่วง lollipop พยายามมีอะโตยไม่ได้เลย เอาแล้วโอ้มันไม่สวยแล้วล่ะ อ อายา ไม่สวยแล้วไม่สวยแล้วโอ้มันเมื่อกี้อย่างสวยเลย อายาแดงโดนขวางปั๊บเรียบร้อยหมุนสุดท้าย ยาก อุ้ยอุ้ย อุ้ยนอกจากจะ free spin นอกจากจะ free spin โอ้มีม่วงก็เสียดาย มันลงไหมไม่ลงโอ้โหแม่งหลายดอกแล้ว scatter ไอ้ยา scatter เฉียดเฉียด โอ้ถ้าลงดอกนี้พอได้เสียวหน่อย โอ้โหวันนี้ซื้อล้วนๆเกมนี้ปั่นไม่ค่อยมีอนาคตอ่ะ เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหม10หมุนแม่งคำนวณอยู่ทีเดียวเงี้ย โอเคมีม่วงได้มีเหลืองลุ้น1ตัว ไม่ได้แล้ว ลุ้นไม่ได้ มีอะไรมั่งโอ้ไม่ได้เลย เฮ้ยดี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 อย่ากวนตีน โอ้ไม้แรกอุตส่าห์มาดีๆโอ้ ม่วงร่วง แดงหล่นมาแล้วได้อยู่ มีอะไรมั่งอ่ะ โอ้ไม่ได้เลยเลย ไม่สวยเลยอ่ะดูมานี้ หัวใจได้ไหม ได้ โอ้ lollipop ขาดตัวหนึ่งมีเหลืองกูได้ไหมเนี่ยโอ้ มีสิทธิ์ เหลือ2หมุนแล้วไหมครับ โอ้โหอย่างเน่าเลย2ไม้นี้ งานหยาบ งานหยาบแล้วทีนี้ ซื้อนอกได้100ลองมาปั่นๆดูแล้วกันเผื่อจะแตกมาสัก20เผื่อเราจะได้ซื้อซุปเปอร์สักไม้ไหมครับโอ้โหแม่งไม้แรกใจไม้เดียว อุ้ย แม่ ไม้เสียวไม้เสียวอีกนิดอีกนิดโอเคถึงแล้ว โอเคได้แล้วไหมครับ อุ้ยอะโถยลงไม่ลง ลงไม่ลงแม่นะ โอ้โหเสียดาย อ่ะ200ดีอยู่ไม้แรกไม้เดียวเนี่ยที่เหลือมันอย่างเน่าเลยใครดีดีหน่อยเพื่อนอุตส่าห์ชมเมื่อกี้ อย่าให้มันเสียของ หัวใจได้ มีไม่มีโอ้ไม่ combo หน่อยเหรอลูก combo หน่อยมาเร็ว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 เยี่ยมหมดแล้วเนี่ย เหลืองได้หัวใจลุ้น ปึ๊บ โอ้โหอย่างนี้มันแม่งโดนขวางมันน่าจะได้แล้วน่ะ โอ้ มีแดงหัวมุมไม่ได้โอ้โห ลายอาภัพชีวิตเหลือเกินเหลืองลงมาปั๊บ ปึ๊บ ดาวโดนขวางไปแล้วไม่ได้โอ้ จ่ายยากอ่ะ หัวใจเอ้ย โดนตัดตอนไปก่อนมีดาวโอเคมาเร็วมาเร็วมาเร็วมีเหลืองร่วงมาลูกอีกตัวหนึ่ง สวยนั่นแหละ มี อะโตย แม่อุตส่าห์ ไม่รอดอยู่ดีป่ะครับ ไปฝากความหวังกับเป็น5เหมือนเดิม มา แม่นะ เฮ้ย เฮ้ย ลงมาเร็ว โอ้โหอุ้ยโอ้นี่หลายรอบแล้วว่าลงสักทีไหมลูก มาเร็วโอ้ โห50อยู่ อุ้ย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 อย่าเล่นอย่าเล่นอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ซื้อนอกก็ได้มา100สุดท้าย แต่ซื้อนอกในโอกาสจะแตกต่ำมากเลย พี่คิงเล่นภาคนี้มาซื้อนอกนี่ไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะส่วนมากมันจะแตกกับซุปเปอร์ ม่วงปึ๊บ เหลืองได้ไหมโอ้ได้ไหม หัวใจอายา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 มีม่วงลงมาเร็วโอ้ โอ้มันจะดีนะจะคำนวณดอก2 บาท3 บาท2 บาท3 บาท ตัวบาทหนึ่งเนี้ย อุ้ยหัวใจดอกนี้สวย มีโอเค โอ้ช่องกลางสวยอยู่ไหมครับนั่นแหละ โอ้ยไม่น่าขวางเลยนั่นเราได้ลุ้นหัวใจนั่นไงถ้าไม่ขวางได้แล้ว แม่ โอ้แต่ช่องกลางเหลืองอยู่ไหมครับสวย อุ้ยอุ้ย อุ้ย มาเร็ว ช่องกลาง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 สวยๆเล็งดีๆตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นมี16อยู่เร็ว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  แม่นะเอ้ยได้อยู่ มีเหลืองลงมาแม่ นิดเดียว หัวใจ โอเครอดแล้วรอดแล้วครับเอาตัวโลลิปอปเกือบได้ นี่32 1ตัว โอ้โหได้20เวรกรรม โอ้ bet 10มันจะเกินไปไหม bet 5นี่แหละนะ bet 10เดี๋ยวก็ ถ้ามันว่าวเยอะมันก็ไม่ได้ลุ้นอีกอ่ะ bet 5นี่แหละมาแล้วครับ ได้สัก20หมุน2ตัวมาบ่อยอยู่วันนี้โอ้แต่เสียดายไม่ลงได้เลย อุ้ย แม่นิดเดียว แดงขวาปั๊บ มี lollipop สวยดอกนี้101เย้ ได้ไหม200ซุปเปอร์เดือดเดือด200ซุปเปอร์เดือดเดือด อุ้ย อ่ะ เราไปซื้อธรรมดาสัก100ก็ได้มั้งครับ แต่วันนี้ก็อยู่กันยืดเยื้ออยู่นะเนี่ย500เราก็ซื้อกันได้เกือบ10ไม้ มาลองแย่ๆดูช่วงนี้มันไม่ได้เล่นเลยพี่คิดว่าช่วงนี้กระแสก็ซบๆแล้วเกมนี้ เริ่มจ่ายยากแล้วอย่างที่เห็นเลยคือมัน free spin หลอกซะเยอะช่วงนี้นะ เอาแล้ว อุ้ย lollipop สวยจัด แต่มันไม่เชื่อมแม่นิดเดียว ดาวได้หัวใจได้อยู่ หัวใจได้อยู่ ปุ๊บสวย lollipop ซ้ายมือ ปุ๊บแม่นะขาดตัวหนึ่ง พอมันเป็น bet บาทนี่เราก็ลุ้นยากเห็นไหม โอ้ไม่ได้เลยเหรอ มาเร็ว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 ตรงนั้นเหลืองแล้วสวย นิดเดียว หลุดไม่หลุดเหลืออยู่อีก2หมุนนะครับ มี16อยู่2ตัวตรงนั้นถ้าคำนวณดีๆไอ้เหี้ยโอ้ยเบาชิบหาย โอ้ดาวหล่นมาทำไมลูกไม่อยู่ให้ครบ หมุนสุดท้ายแล้ว เรียบร้อย โอ้โหพระคุณเจ้าจ่ายยากไปไหน เอา เบ็ด10แตกสัก2ตุ๊บนี่ เอา เอาไอ้ ไม่ให้กูลุ้นเลยโอ้โหลงมาให้ลุ้นสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับนะ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ ได้แล้ว101ไอ้เหี้ยมันจะปล่อยแล้วไม่มันก็ไม่ปล่อยแล้วสักทีเดียวนะ คนตีนอยู่นะกูบอกมึง มา ไม่ได้โอ้ลายก็จริงๆน่าจะได้นะเมื่อกี้ช่องกลาง เอาไปแล้ว4หมุนนะครับน่าจะจบที่มานี่แหละดูทรง ม่วงร่วงปึ๊บแดงได้อ่ะ ลุ้นเหลืองช่องกลางกับเยลลี่ม่วงอุ้ย แม่นะ3 บาทเหมือนจะดีโอ้โหมันไม่ได้เลย เรียบร้อย ไม่พลิกไหมครับหมดสิทธิ์ดูทรงแล้วยาก พอเหนื่อย โอ้แต่ซื้อได้10ไม้ได้วันนี้นะ คนตีนอยู่ แต่เราได้ช็อตเราได้แตกร้อยมาหลายช็อตอยู่เหมือนกันนะ บางทีไม่แน่เราอาจจะต้องไปเปลี่ยนเป็นการปั่นบ้างก็ดีนะ อุ้ยดอกสุดท้ายความหวังไม่มาแม่งเอ้ย นึกว่าจะมาเป็นครับแม่ โอเค พอแยกย้าย เอาไว้เก่งคลิปกันไปเลย อ่ะ โอเคไหมครับ ดีที่เอามา500วันนี้ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าซื้อแล้วจ่ายยากอยู่แบบบางคนเราซื้อกัน 7-8 ไม้ได้มั้งวันนี้นะจ่ายไม้แรกไม้เดียว ที่เหลือแม่ง แต่ว่าจ่ายยากก็พอสมควรนะมันเจ้าเจ้ากันไปมันขาดทุนไม้ละนิดไม้ละหน่อยแต่ก็ถือว่าไม่ค่อยโอนะเพราะมันจ่ายอยู่ไม้เดียวจริงๆเมื่อกี้แล้วก็ส่วนแตกนอกวันนี้ดูทรงว่าแตกนอกจะมาดีกว่าเพราะเมื่อกี้เราลองเล่น bet 5กับ bet 10สลับกันดูก็แตกกลับมาดอกละ100ก็มาบ่อยอยู่ได้2 ทีอยู่เมื่อกี้นะแต่ตามที่เห็นเลยซื้อด้านในแม่งวันนี้เกลือมาก อ่ะโอเคไหมครับน่าค่อยว่ากันค่อยมาต่อรอบบ่ายแล้วกันวันนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเช่นเคยแนะนำเล่นตามชมบันเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ